เอาละค่ะ ลงไปในพื้นที่ภาคใต้กันบ้างนะคะ ตอนนี้โรงเรียนหลายแห่งในจังหวัดชายแดนภาคใต้ปั่นป่วนพอสมควรคุณสุชาดาคุณผู้ชมคะ
ค่ะ
เพราะว่าได้รับจดหมายลึกลับส่งถึงผู้อำนวยการโรงเรียน เขียนให้เข้าใจนะคะว่าส่งมาจากกลุ่ม BRN ค่ะ โดยชี้แจงถึงสาเหตุความจำเป็นในการต่อสู้ด้วยอาวุธ เพื่อให้ได้มาซึ่งพื้นที่การต่อสู้ด้วยสันติวิธี ตอนนี้นะคะโรงเรียนที่มีการตรวจสอบแล้ว ยืนยันค่ะว่าได้รับจดหมายลักษณะนี้มีอยู่หลายโรงเรียนด้วยกันเบื้องต้นก็พบที่พื้นที่อำเภอหนองจิก อย่างเช่นโรงเรียนบ้านรัชดาภิเษกตำบลบางเขาอำเภอโคโพกนะคะ ได้แก่โรงเรียนบ้านป่าบอน โรงเรียนบ้านผงเพง โรงเรียนบ้านสามยอด รวมถึงโรงเรียนบ้านนาประดู่ค่ะ คือจดหมายคุณผู้ชมถูกใส่ซองปิดผนึก และก็ส่งมายังไปรษณีย์อย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละค่ะ ต้นทางมาจากไปรษณีย์ปาลัสอำเภอมายอ จังหวัดปัตตานี คือจ่าหน้าจดหมายมาด้วยลายมือนะคะเขียนด้วยปากกาเป็นภาษาไทย แต่ว่าเปิดดูเนื้อความในจดหมายข้างใน พิมพ์มาด้วยคอมพิวเตอร์ค่ะ พิมพ์มาเป็นข้อความภาษาไทยแบบที่เห็นอยู่นี่แหละค่ะ
ค่ะ
อ้างถึงจุดเริ่มต้นของการต่อสู้ของชาวปาตานี ซึ่งเป็นการต่อสู้แบบสันติวิธีผ่านข้อเรียกร้อง 7 ข้อของฮายีสุหลง เนื้อความในจดหมายก็อ้างด้วยนะคะว่า การต่อสู้ดำเนินการมาถึงปัจจุบัน โดยเหล่านักสู้ อิสรภาพปัตตานี ซึ่งก็มี BRN เป็นองค์กรนำจำเป็นต้องต่อสู้ด้วยอาวุธ เพื่อให้ได้มาเพื่อพื้นที่การต่อสู้ด้วยสันติวิธี BRN เน้นย้ำนะคะว่าจะไม่โจมตีเป้าหมายพลเรือน แต่ว่าสาเหตุที่ยังมีการโจมตีกันอยู่ ชาวบ้านก็เชื่อค่ะว่าเป็นการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐเอง ส่วนการต่อสู้ด้วยอาวุธจะยุติลงเมื่อไหร่ ก็ขึ้นอยู่กับว่ารัฐไทยจะเปิดพื้นที่การต่อสู้ด้วยสันติวิธีให้เมื่อไหร่เช่นเดียวกันนะคะ อันนี้เป็นเนื้อความบางส่วนในจดหมายที่มีการส่งตรงมาถึงผู้อำนวยการโรงเรียน
ค่ะสำหรับฮายีสุหลงนะคะเขาเป็นอดีตผู้นำทางจิตวิญญาณของคนในพื้นที่ก็ถูกเจ้าหน้าที่รัฐอุ้มหายไปเมื่อ 60 กว่าปีก่อนแล้วก็เป็นพ่อของนายเด่นโต๊ะมีนาซึ่งเป็นอดีตสสและสวที่จังหวัดปัตตานีนะคะยังเป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยซึ่งข้อเรียกร้อง 7 ข้อของฮายีสุหลงเน้นให้คนในพื้นที่ซึ่งนับถือศาสนาอิสลามซะเป็นส่วนใหญ่ค่ะได้ปกครองตนเองโดยคนในพื้นที่เองแล้วก็การเลือกคนในพื้นที่ 4 จังหวัดชายแดนใต้ก็คือที่ปัตตานียะลานาราธิวาสและสตูลเนี่ยก็คือหลังจากที่เขาต้องการเลือกคนกลุ่มนี้เนี่ยเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถปกครองตัวเองได้คือหลังจากที่มีการส่งจดหมายที่อ้างว่าเป็นกลุ่ม BRN ไปถึงที่โรงเรียนต่างๆนะคะฝ่ายความมั่นคงก็มีคำแจ้งเตือนตามมาค่ะให้ทุกหน่วยเตรียมพร้อม 100% ส่วนชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านที่เฝ้าระวังพื้นที่โดยรอบโรงเรียนก็พร้อมใจกันออกตรวจพื้นที่ไปตัดหญ้าไปเคลียร์เส้นทางต่างๆนะคะเพื่อตรวจสอบเรื่องความปลอดภัยด้วยพยายามที่จะปิดช่องไม่ให้ผู้ไม่หวังดีก่อเหตุรุนแรงขึ้นอีกค่ะแล้วก็ยังได้กำชับให้ปิดประตูโรงเรียนตลอดทั้งวันให้เปิดเฉพาะตอนเช้าคือตอนที่นักเรียนเนี่ยมาโรงเรียนแล้วก็ตอนบ่ายช่วงที่เด็กนักเรียนเนี่ยเลิกเรียนเท่านั้น
ค่ะ คือถ้าพูดถึงเรื่องของมาตรการรักษาความปลอดภัยโรงเรียนคุณผู้ชมคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เพิ่งจะมีการแชร์ข้อมูลจากผู้บริหารโรงเรียนบ้านปูตะตำบลละหารอำเภอยี่งอจังหวัดนราธิวาสนะคะว่าทั้งชรบทหารที่ปฏิบัติหน้าที่รักษาความปลอดภัยโรงเรียนคุณครูทำงานค่อนข้างหละหลวมค่ะเพราะว่าโรงเรียนเองก็ประมาทไม่ได้มีการปิดประตูตลอดเวลาทำให้มีบุคคลภายนอกลักลอบเข้ามาในโรงเรียนได้และก็ที่ผ่านมามีเหตุการณ์พยายามจะไปเปิดประตูรถยนต์ของครูจนถูกเด็กๆนั้นส่งเสียงเอะอะก็เลยหลบหนีไปอย่างภาพที่เห็นเนี่ยแหละค่ะแม้ว่าภายหลังฝ่ายความมั่นคงจะพยายามตามตรวจสอบและพบว่าเป็นคนสติไม่ดีแต่นี่ก็เป็นการสะท้อนให้เห็นนะคะว่ายังคงมีช่องโหว่รปภ.โรงเรียนครูในพื้นที่ชายแดนใต้ว่ายังมีช่องโหว่อยู่จริงนะคะ
ค่ะ
สำหรับโรงเรียนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้กว่า 1,000 โรงเรียนคุณผู้ชมคะเพิ่งจะเปิดการเรียนการสอนภาคเรียนที่2เมื่อต้นเดือนนี้เองนะคะ1พฤศจิกายนท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยที่เข้มข้นมากขึ้นเนื่องจากก่อนเปิดเรียนเพียงไม่กี่วันก็มีเหตุการณ์คนร้ายก่อเหตุยิงครูกศน. คือนางสาวสุนิสาบุญเย็นจนเสียชีวิตรวมไปถึงนางชฎาพรศรีเซ้งได้รับบาดเจ็บสาหัสเหตุเกิดที่หน้าสำนักงานกศน.อำเภอบายอจังหวัดปัตตานีเนี่ยแหละค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยก็คงจะหวังพึ่งครม.ส่วนหน้าอย่างเดียวแล้วแหละคุณสุภวรรณนะคะเพราะว่าคณะทำงานชุดนี้เนี่ยก็เป็นคณะเร่งด่วนที่ลงไปแก้ปัญหาไฟใต้ด้วย
ค่ะเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าของครม.ส่วนหน้าในการเดินหน้าแก้ปัญหาไฟใต้ในครั้งนี้นะคะ
ค่ะ